ขึ้นครับพี่โชคครับโอ้โหนำอยู่ก็สถานการณ์พลิกล็อกแพ้ไปซะอย่างนั้นเลย
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเชียงรายด้วยนะครับ วันนี้เขามาด้วยความมุ่งมั่น นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะฮะเรา นำไปแล้วหนึ่งลูกแล้วนะครับ แต่ว่าเราไม่เดินเกมต่อมันก็เกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยนะฟุตบอลนะครับ แล้วก็ความมุ่งมั่นต้องยอมรับว่าเชียงรายนะฮะเขาต้องการชนะจริงๆนะของเราก็อยากได้3แต้ม แต่พอมันไม่ได้นะฮะความผิดพลาดมันก็เกิดเล็กๆน้อยๆจน เกิดการเสียประตูนะฮะต้องยอมรับความพ่ายแพ้นะครับครับ
เป็นเพราะอาการเครียดที่มันอาจจะมองในเรื่องของตารางคะแนนอะไรอย่างนี้ด้วยเปล่า
ก็ มันคงเอามา pressure ตัวเองไม่ได้นะในตัวนักเตะนะครับ แต่ว่าต้องอย่างที่บอกนะครับว่า เชียงรายนะมาด้วยความมุ่งมั่นแล้วเรานะฮะ ผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีโอกาสแล้วเราทำไม่ได้เองนะพอทำไม่ได้มันก็ต้องโดนลงโทษนะฮะนี่คือฟุตบอลครับ
แล้วก็ภาพรวมตอนนี้มัน5-6เกมเข้าไปแล้วที่ท่าเรือน่าจะชนะเพียงแค่เกมเดียวมันเป็นเพราะอะไร
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าทุกทีมนะฮะเขาก็สู้หลังชนฝาเหมือนกันนะอย่างเชียงรายเองเขาก็ยังอยู่โซน อันตรายอยู่นะครับนะทุกทีมนะครับว่าไม่มีไปดูได้เลยนะครับ เพราะนั้นนะฮะทุกเกมที่ผ่านมานะฮะเราก็ไม่ได้แต้ม3แต้มนะฮะเสียดายแล้วก็วันนี้นะฮะ เสียดายเข้าไปใหญ่คือ0แต้มเลย อันนี้ก็ต้องน้อมรับนะฮะก็ต้องขอโทษแฟนบอลด้วยนะครับ
อีก5เกมที่